เลิศเกินเลิศเกินเอามา
ตัวแม่สุด
ไป ค่ะพี่อุ๋ยค่ะ เรื่องนี้ค่ะภาพยนตร์เรื่องใหม่เนาะ
ครับ
ยังไงบ้างคะเรื่องนี้เรื่องราวเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางนะของคน 4 คนกับรถแก่1คัน แล้วก็ตระเวนไปตามความฝันตามความรักของตัวเอง ทุกคนก็จะมีฝันอยู่ในแต่ละคนว่า คนนั้นอยากเป็นนี่คนนี้อยากเป็นนั่นอยากทำนั่นตรงนี้ ทุกคนจะรักษาฝันตัวเองไว้ได้หรือเปล่า รักษาความรักที่มีต่อการพากย์หนังไว้ได้หรือเปล่านะแล้วก็การไปผจญกับอุปสรรคต่างๆนะก็จะทำให้ทุกคนมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้อะไรได้มากขึ้น
เรื่องนี้หยิบยกมนต์เสน่ห์อะไร มาอยู่ในเรื่องนี้
จริงๆเสน่ห์ของ ภาพยนตร์เลยดีกว่านะฮะภาพยนตร์ 16 มิลลิเมตรสมัยก่อนเนี่ย มันมีเสน่ห์ของมันในตัวของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนังที่เราใช้ทุกเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังคุณมิตรชัยบัญชาทั้งหมดเลย แล้วก็นักแสดงก็ได้พากย์เป็นคุณมิตรชัยบัญชาทุกวันนะเขาก็มีความผูกพันมีความรักความผูกพันนอกจากความรักความผูกพันระหว่างเพื่อนด้วยกันแล้ว ก็ยังมีความรักความผูกพันระหว่าง มีคุณมิตรชัยบัญชาด้วยครับ
เรื่องนี้ยากไหมครับต้องเอานักพากย์เข้ามาช่วยเสริมครับให้กับนักแสดง
ก็มาเรียกว่าอะไรแบบเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยดูแต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วนะ ไม่ค่อยได้ใช้เขาเท่าไหร่หรอก พูดจริงนักแสดงผมก็ถ่อมตัวไปอย่างนั้นแหละทุกคนทำได้ดีด้วยตัวเองอยู่แล้ว เมื่อกี้นี้ นักพากย์ตัวจริงเขาชมนะว่าแบบว่าพอเขาไปดูหนังแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าทุกคนได้พากย์ได้เหมือนแบบคนพากย์โบราณด้วยนะไม่ใช่แค่เหมือนคนพากย์นะเหมือนคนพากย์ในยุคนู้นจริงๆ
อย่างหนูนาเอง
ค่ะทำไมถึงลงตัวเป็นที่เซตนี้คะ casting ที่ได้มา
ก็แทบจะไม่ต้อง cast นะ คือเขียนบทไปก็เห็นภาพไป อย่างเราก็คุยกับ คุณเอกเอี่ยมชื่นนี่เป็นคนเขียนบทด้วยกันนะครับ ก็บอกว่าคนนี้เวีย คนนี้สามารถพยัคฆ์อรุณคนนี้ เก้าจิรายุแน่นอนแล้วก็มาลงตัวสุดท้ายที่คุณหนูนาแล้วก็ณัฐศักดาทร เพราะว่าเราต้องการคนที่มี voice ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะโดยที่จะลดได้ลด เราต้องไปทุ่มเทกับเวียกับเก้าเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนที่อย่างน้อยมาช่วยทำให้เบาแรงลงไปอีกนิดหนึ่งครับก็เลยได้ทั้งหนูนาทั้งนัทมาช่วยความเบาแรงของเราลงไป
ตัวหนูนาเองก็เคย
ไปจีบมาถึงบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่เวียก็คือแบบชวนมาถึงบ้านเลย
ครับก็บุกบ้านบ่อยมากครับอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งดูแบบให้เขาพยายามตัดสินใจให้ได้ว่าเล่นเถอะเล่นเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่เวียทำไมตัดสินใจ
ไปบิ้วตั้งแต่เล่าเรื่องย่อให้ฟังมันดียังไงมันมีอะไรจนกระทั่งบทเสร็จก็เอาบทไปนั่งคุยกันเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่เวียล่ะ
ทำไมถึงยอมใจอ่อนคะ
ทำไมถึงแพ้ลูกตื้อของ
จริง ๆ ชอบมาก ๆ อยู่แล้วตั้งแต่แรกที่อ่านบทเพียงแต่ว่า เรากลัวเราทำได้ไม่ดีเพราะมันยากมาก แล้วพอเราคุยไปเรื่อยเฮ้ย ก็ถ้าไม่ยากเราจะทำกันทำไมวะเวีย
ง่ายๆให้คนอื่นทำ
เอ้ยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็ตามนั้นพี่ ดูแลผมด้วยนะ แล้วก็เลยเริ่มงานกันเลย นี่เราคุยกันถึงเมื่อ2 กว่าปีที่2 ปีกว่าที่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
2 ปีกว่าแล้วนะครับที่คุยกัน
มันยากไหมครับพี่เวียร์เพราะในเรื่องพี่เวียร์ต้องพากย์เป็นหลัก
แบบหลาย
มันยากมันยากแต่พอใจมันได้ พออยู่ไปสักพักหนึ่งพอพากย์หนึ่งเรื่อง พากย์เรื่องที่สองอ่ะคนนี้ไปแล้วคนนี้ ไหลจนแบบเอาเฮ้ยโอ้โหแบบมันก็คือทุกอย่างพอเราได้อยู่ ในกองเราได้อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่มันถูกย้อนกลับไป 50 ปี ทุกวันทุกวันมันคือ road trip ไงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้
มันเข้าเนื้อ มันก็ไป เรื่อยไปเปื่อยเลยครับ ก็เลยการพากย์ก็เลยทำให้ smooth มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถามว่ายากไหมยากมาก ครับผม
อย่างหนูนาเองเคยพากย์เป็นเจ้าหญิง
ใช่
พอต้องมาเป็นแบบว่าย้อนยุคยากเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ยากค่ะเปลี่ยนเยอะเลย อย่างช่วงตอนแรกๆที่มาพากย์จะพูดเร็วแล้วเสียงจะแบบ มีความซุกซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกับพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยก็จะบอกว่าให้ใจเย็นๆ คนสมัยนั้นเขาจะพูดช้าหน่อยค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ
หวานหวานๆหน่อย
หวานๆใช่ค่ะ แล้วเราก็เป็นคนหวานไงพูดแจ๊บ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 เลย
ตัวพี่นัทยากไหมคะ
อ๋อของผมเป็นทีมคู่แข่งกับทีมนี้ครับ เป็นทีมที่ชื่อทีมกัปปนาในเรื่อง แต่ผมเนี่ยโชคดีเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยนักพากย์มืออาชีพจริงๆ เราก็เนียนๆไปกับเขาได้ ครับ
เสียงเขาหล่อเหรอคะพี่เวียอ่ะฝั่งนี้เขาเมาส์ละเพราะว่าเป็นคู่แข่ง
ครับ
คู่แข่งคู่แข่ง
ใช่เสียงเขาหล่อ
เขาหล่อมาก
เอออ่ะไอเราก็เท่มาเลยน้องวาวุธยังไงคุณก้าว
ครับ
เป็นอะไรยังไงฮะ
รับบทชื่อเก่าครับในเรื่องครับ
เออ
สนุกมากครับถ่ายเรื่องนี้ครับ
ก็ต้อง ด้วย
ครับ
เออตามสไตล์ไหมย้อนยุคไหม
ก็ใช่ครับ เพราะว่ามีคุณมิตรชัยบัญชาเป็นไอดอลนะครับผมการแต่งตัวบุคลิกคือท่าทุกอย่างท่วงท่าเราก็ใช่ครับได้ความเท่มาจากคุณมิตรนั่นแหละฮะ
แต่จริงบอกว่าก้าวนี่เป็น FC ภาคนรกอยู่แล้วใช่ไหม
ผมชอบแบบเล่นพากย์เสียงกับเพื่อนอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ดี
ถ้าหมายถึงว่าถ้า เอามาใช้ในหนังเรื่องนี้100%เนี่ยพี่อุ๋ยก็อาจจะตก หัวเอาได้นะฮะใช่แต่ว่าจริงๆก็มันเป็นความสนุกของเราเวลาที่เราได้ลองพากย์หรือว่าบางทีมีเติมแต่งบ้าง improvise บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันสนุกครับแล้วก็พี่เวียหนูนาที่สามารถแบบคือเราทำไปเรื่อยๆมันก็เข้าขากันขึ้นเรื่อยๆครับใช่
ในส่วนของพี่สามารถมีแจมด้วยไหมคะ
ของพี่ในเรื่องเนี่ยจะมีภาค เป็นพวกเสียงระเบิด พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ มันเลยไม่ยากเท่าไหร่
แต่ไม่ต้องเป็นภาคเป็นคน
ใช่ครับ
ไม่มี
ไม่มีฮะ พอเวลาเขารบกันแล้วก็เสียงระเบิดตุ้มตุ้ม
อ๋อเรามาแค่นี้ แต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่กลมกล่อม
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
อ่ะพี่อุ๋ยค่ะ เรื่องนี้คนดูจะได้ดูอะไรย้อนกลับไปในยุคนั้นมากน้อยแค่ไหน
ก็อันแรกเลยคือบรรยากาศนะบรรยากาศของปี 2513 ที่เราพยายามที่สุดที่จะนำกลับทุกอย่างกลับมา ให้คนในยุคปัจจุบันได้เห็นนะฮะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นยังไง ฝนผมยังเอาฝนในปีนั้นกลับมาเลย
เฮ้ย
น้ำฝนมันเป็นยังไง
ไปไกลเกิน
อันนั้นก็ เกินไปนิดนึงเยอะไปนิดนึงค่ะ
ไปไกลเกิน
ก็โหดไปนิดนึง
คือ
สุดยอดจริงๆพุ่มกับเรา
ทั้งรถลาทั้งเครื่องผ้าเครื่องแต่งกายเราพยายามจะเลียนแบบในยุคนั้นให้ใกล้เคียงมากที่สุด แล้วก็ เนื้อเรื่องที่มันมีครบรสอ่ะใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะมีครบรสจริงๆสำหรับตัวละครแต่ละตัวได้ถูกแจกแจง character ไปอย่างครบรสมันทำให้มันเกิดความผมเชื่อว่าดูแล้วอันดับแรกเลยคือเพลินแน่นอนอันที่สองก็คืออาจจะได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกบางอย่างมันถูกซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ ถูกซ่อนความคิดของแต่ละคนแต่ละคนทุกคนเนี่ยเอาไว้ในนั้น เพื่อจะได้เห็นว่าการดำเนินชีวิตแบบนั้นอ่ะมันดูเหมือนง่าย ๆ ก็ขับรถไปฉายหนังแล้วก็พากย์เสียงไปมันไม่น่าจะมีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นมันมีความรู้สึกมันมีความฝันทุกคนมันมีความคิดความฝันความรู้สึกความรักอยู่ในนั้นนะมันก็เลยครบรสมันก็เลยสนุก
เออวันที่อะไรคะพี่อุ๋ยคะใน Netflix
วันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับ ภาพยนตร์จาก Netflix บน Netflix เท่านั้นครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณครับผั
บ
ม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ว้าว insert ก่อนนะคะพี่
เมื่อไหร่ยากที่สุดเลย insert
มองกล้องค่ะมองกล้องเออ
ทำไงวะ
อยู่เฉย
มีเต้นด้วยเหรอ
ไม่รู้ยุกยิกหน่อย
อ๋อ
ภาพเคลื่อนไหวไง วิดีโอ
อะไรเนี่ยขำอะไรอ่ะ พี่อุ๋ยเป็น Netflix Original เลยใช่ไหมคะ
เขาให้เรียกว่าภาพยนตร์โดย
ภาพยนตร์ Netflix
Netflix จาก Netflix
อ๋อภาพยนตร์จาก Netflix
เขาลืมคำนั้นไปแล้ว
อ๋อเหรอคะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแล้ว
เชียงใหม่ครับ
เปลี่ยนแล้ว
โอเคค่ะใช้
เป็นไทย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 
ลบนั้นเลย
ไม่ใช้
ไม่ใช้ละโอเคลืมไปเลย
ภาพยนตร์จาก Netflix
ขอบคุณนะคะ
โอเคภาพยนตร์จาก Netflix
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เวียคุยกันนิดนึงนะ